สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็โอ๊ตเมื่อคืนนะครับ อ่าโอ๊ตได้ไปกาดหลวงกาดดอกไม้นะครับ ก็ได้ทำคลิปไปนะครับ ซึ่งก็หลายๆชั่วโมงมากๆเลยนะครับ ทิ้งห่างมาหลายชั่วโมงเลยทีเดียวกว่าจะมาจัดดอกไม้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆจะหกโมงแล้วนะครับ ก็ดอกไม้ก็แช่น้ำทิ้งไว้นะครับ กะว่าจะทำตอนกลางวันก็ร้อนนะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่ริมระเบียงนะครับ ซึ่งวันนี้เชียงใหม่เป็นวันที่ตอนเช้านะครับ ก็เป็นมีอากาศหนาวเป็นวันแรกนะครับ รู้สึกเย็นๆ เย็นลงแต่โอ๊ตเหงื่อแตกนะครับ ตอนนี้ เพราะอยู่ริมระเบียงนะครับ อ่า บรรยากาศนะครับ เมฆหมอก นะครับ หรือว่าก้อนเมฆของฤดูหนาวของจังหวัดเชียงใหม่มันจะเป็นสีออกเทาๆนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะคะ วันนี้ยังไม่มีแดดเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีความอบอ้าวนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์จัดดอกไม้แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะไลฟ์สดในค่ำคืนนี้นะครับอ่าด้วยเมื่อคืนนะครับ ก็โจทย์ก็คือดอกไม้สีขาว นะครับ ดอกไม้สีขาวเมื่อคืนก็เป็นดอกอ่าคล้ายๆกับดอกเบญจมาศนะครับ อ่าโอก็มี เมื่อวานนะครับ ลงทุนไปแค่ สี่สิบ บาท ดอกไม้ช่อละ สามสิบ แล้วก็ตัวใบไม้อีก สิบ บาทนะครับ มาตอนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็อุปกรณ์จากการจัดดอกไม้ก็จะมีแค่ อืมประมาณว่ากรรไกรนะครับ โอ๊ตจะใช้แค่กรรไกรอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็น่าจะมีในส่วนของตัว โฟมนะครับ ที่เป็น Oasis ที่แช่น้ำแล้วมันดูดซับน้ำแล้วก็สามารถปักดอกไม้ไปได้เลยนะคะ แต่ โอ๊ตน่าจะซื้อมาผิดนะครับ เห็นว่ามันเป็นสีเทานะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ ปรากฏว่าไม่สามารถดูดซับน้ำได้เลยนะครับ โอ๊ตก็เลยคิดว่า อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นสีเฉพาะเขาถึงได้แยกประเภทสีออกมาเป็นสีเทา คือไอตัว Oasis รุ่นใหม่นี้นะครับ จะเป็น Oasis ที่ไม่ดูดซับน้ำเลย นะครับ เท่ากับว่าน่าจะใช้สำหรับดอกไม้พลาสติกนะครับ ก็เลยโอ้โหซื้อมาเสียเวลา ทีนี้ทำยังไงล่ะครับ ก็ซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่สามารถ คือถ้าเอาไปเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าโอ๊ตคิดว่ามันก็เสียเวลานะครับ ก็ ก็ไกลห่างออกไปจากบ้านโอ๊ตพอสมควรนะครับ ก็เลยใช้วิธีโอเค เดี๋ยวเราจะประยุกต์ในสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ อาจจะไม่ใช้แล้วนะครับ โฟมตัวนี้นะครับ ก็อาจจะแช่น้ำหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า ด้วยดอกไม้เนี่ยนะครับ มันมีเยอะนะครับ เยอะมาก ก็เลยอาจจะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ของวันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ่า ก็จะมีแค่กรรไกรแล้วก็ดอกไม้แค่นั้นก่อนนะครับ แล้วก็จะมีในตัวของกระถางหรือว่าแจกันดอกไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วโอจะจัดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่งเซตเนาะ แต่ที่เหลือก็ นะครับ ก็เอาไว้ใน จุดต่างๆนะครับ อาจจะเป็นแบบใส่แจกันเล็กๆ หรือว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็สามารถนำไปถวายพระได้ด้วย เพราะว่าเป็นสีขาวนะครับ แต่นะครับก่อนอื่นนะครับ ต้องมาเคลียร์สถานที่กันก่อนนะครับ คือซึ่งมีพื้นที่จำกัดมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงที่บ้านของโอ๊ตนั่นเองนะครับ ที่มุมเดิมๆของโอ๊ตนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะจัด จัดฉาก อีกตามเคยนะครับ ก็ ไหนๆก็จัดแล้วก็จะจัดแบบว่าให้มันดีไปเลยนะครับตรงนี้ก็เพราะว่าจะต้องมีสินค้า TPCoffee โชว์อยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้โอ๊ตก็ นะครับ ก็นี่นะครับอ่าวันนั้นที่โอ๊ตทาสีตะกร้าสีขาวนะครับ วันนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ โอ๊ตก็จะวางกระบองเพชรแล้วที่เหลือนะครับ ก็สามารถใส่ของได้นะครับ ซึ่งมันสามารถหลบ มุมได้นะครับ ไม่เกะกะนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็พอดีอันนี้มันเป็นอ่า ครกโบราณนะครับ ครกโบราณตอนนั้นโอ๊ตซื้อมาก็ประมาณสองร้อยบาทนะครับ แต่ว่าโอ๊ตเอามา ใช้นะครับ ใส่ดอกไม้นะครับ มันจะมีกลิ่นอายของความเป็น อ่าคล้ายๆกับธรรมชาตินะครับ คันทรีนิดนึงนะครับ ก็เป็นสับปะรดสีนะครับโหสับปะรดสีนี้อยู่กับโอ๊ตมาประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับ น่าจะสอง สองปีกว่าๆนะครับ อ่าก็จะโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างไปนะครับ อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี และพี่ๆนะครับ ทุกท่านสามารถมาในไลฟ์สดของโอ๊ตได้นะครับ โอ๊ตก็จะพยายามปรับนะครับ ปรับเปลี่ยนมุมในการไลฟ์สดหลายๆที่นะครับในบ้านแต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็เน้นที่ระเบียงไปก่อนนะครับแล้วระเบียงช่วงนี้ก็ <laughs> มาแรงนะครับ คุณตาระเบียงเนาะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่า <laughs> ไอตัวนี้มันเหี่ยวแล้วนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวไว้ทีหลังนะครับ ตอนนี้เราก็โฟกัสที่จัดดอกไม้ก่อน อ่าตัวโอ๊ตก็จะมีนี่ด้วยนะครับ ชอบมากๆเลยนะครับอ่าก็เป็นปารีสแล้วก็ตัวของอ่าเก้าอี้ Miss Universe นะครับโบราณ ขนาดจำลองนะครับ ก็หาที่เก็บก่อนนะครับ หาที่วางก่อนเปลี่ยนมุมนะครับ ตัวนี้ไว้ไหนดีเนาะได้ไหมเนี่ยไม่พอ อ่ะเป็นหอเอ็นเมืองพิซซ่าซะงั้น นะครับ ก็อ่าประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อจะรับน้ำหนักไม่ได้ อ่าแล้วก็อะไรอีกเพื่อที่จะไม่ให้เกะกะนะครับ มีตะเกียงอลาดินด้วยนะครับอ่า ก็เอาไปเก็บไว้ที่อื่นก่อนนะครับ อ่าไว้ตรงชั้นนี้ อันนี้ก็เป็นม้ายีราฟนะครับ จริงๆจริงๆโอจะมีของสะสมส่วนมากจะเป็นม้านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นยีราฟนะครับ ซึ่งซื้อมาจากงานจำได้ว่าเป็นของเอ่อคนชนเผ่าจากประเทศเซาท์แอฟริกามาขายที่งานราชพฤกษ์เชียงใหม่นะครับ ที่สวนราชพฤกษ์นะครับ ก็เลยซื้อเป็นที่ระลึกนะครับ ตอนนั้นนานมาแล้วนะครับ อันนี้น่าจะไว้ตรงนี้อ๋อไว้นี่ดีกว่า มันจะได้เข้ากันเข้าเซตกัน โอเคน่ารักนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าคืนนี้นะครับ สมมติว่าโอได้มีโอกาสได้ไลฟ์สด โอจะหันหน้ากล้องไปมุมไหนนะครับอ่าแล้วก็นี่ก็เป็นตะกร้าที่โอทาสีขาวนะครับ ก็จะได้มีความเป็นโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วโอก็จะชอบอ่าเป็นจุดแบบอาเทียนนะครับ โรแมนติกนะครับอ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับ ของวันนี้ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับการจัดดอกไม้เลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ยกออกไปก่อน แล้วก็ตัวนี้ก็ยกออกไปก่อนนะครับ ไม่เกี่ยว ก็กำลังจะเคลียร์พื้นที่และเคลียร์โต๊ะในการจัดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือของสะสมของโอ๊ตนะครับ แต่นั้น นะครับ โอ๊ตจะเป็นคนที่ชอบม้านะครับ ตอนแรกนะครับ โอ๊ตกะว่าจะตั้งชื่อช่องว่าอาชนัยนะครับ อาชนัยแปลว่าม้าสีหมอก หรือว่าม้าสีขาวของพระราชานะครับ ซึ่งนะครับก็เป็นม้าจังหวัดลำปางนั่นเอง <laughs> ในความเข้าใจนะครับ เพราะว่าจังหวัดลำปางมีสัญลักษณ์สัตว์ในประจำจังหวัดก็คือม้านะครับ เพราะว่าลำปางก็เป็นจังหวัดที่มีม้านะครับ มากที่สุดในประเทศไทยก็เป็นรถม้าก็มีจังหวัดลำปางน่าจะที่เดียวนะครับณตอนเมื่อก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ที่สถานที่โบราณต่างๆ ก็จะมีรถม้าเช่นเวียงกุมกามที่เชียงใหม่นะครับ ก็จะซื้อมาจากลำปางมาเป็นให้เหมาะกับสถานที่นะครับ ให้เข้ากับสถานที่นะครับนักท่องเที่ยวก็สามารถขึ้นนะครับ ใช้บริการได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นต้น เอ้ย แนวสับปะรดสีเช่นกันนะครับ แต่มันก็อยู่ในร่มเงานะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ออกสี จริงๆมันจะเป็นสีแดงๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันมันน่าจะไม่ยังไม่เต็มโตเต็มวัยนะครับอ๋อใช่หรือเปล่าใช่ศัพท์ถูกหรือเปล่าโตเต็มวัยนี่เป็นสัตว์แล้วเนอะแต่ว่านี่นะครับ ก็เดี๋ยวยกย้ายก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาจัดกันอีกทีนึงนะครับคือด้วยบรรยากาศไฟตรงข้างบนนี้นะคะ ไฟตรงโป๊ะข้างบนนี้มันจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เวลาสาดลงมาโดนกล้องมันจะทำให้มัวนะคะโอก็เลย เอ๊ะหรือว่าเราจะมีจัดดอกไม้แบบใต้แสงเทียนแบบนี้นะคะ จะได้มีความรู้สึกซอฟต์ลงมา แล้วก็มีกลิ่นอายของความละมุนละไมนะครับ แล้วก็โรแมนติกด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะ อืมวางไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับวางไว้ก่อนนะครับ ก็มีเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะนะครับ ที่จริงๆมันจะมีเซตของเก้าอี้ด้วยนะครับ สีดำนะครับ ก็มีกระจกด้วยนะครับ เพื่อนให้มานะครับเก้าอี้นี้นะครับ เพื่อนย้ายหอนะครับ ก็ให้เขาให้เก้าอี้พร้อมกับไอตัวกระจกกลมๆนี้วางอยู่ทับอยู่ด้านบนนะครับ สะดวกในการวางของแล้วก็การทำงานนะครับ โต๊ะก็ไม่เปื้อน ไม่เปื้อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็มีสนิมขึ้นแล้วนะครับ แต่มันก็สามารถโยกย้ายไปที่อื่นได้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ มาเลยนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับเซอร์ไพรส์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับโอ๊ตมีเชิงเทียนนะครับ ก็จะมีเชิงเทียนอยู่เชิงเทียนนี้นะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับโอ๊ตเอามาจากประเทศนอร์เวย์นะครับ ซึ่งโอ๊ตมองว่าเขาก็ทิ้งๆขว้างๆไม่เห็นคุณค่าของมันนะครับ โอ๊ตก็เลยหยิบมานะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเงิน ไม่รู้ว่าเงินแท้หรือเปล่านะครับ แต่ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบบ้านโบราณที่นอร์เวย์นะครับ แต่ว่ารูปทรงนะครับ สวย original แบบฝรั่งเลยนะครับ หนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าวางแบบเปล่าแบบนี้ก็อาจจะไม่โมเดิร์นใช่ไหมครับ ด้วยโอ๊ตชอบอะไรที่ดูแอบ แตกต่างพิสดารโมเดิร์นทันสมัยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือนะครับ ดอกไม้ที่จะนำมาจัดนะครับ แต่ตอนนี้ อาจจะจัดดอกไม้ได้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวตอนไลฟ์หนึ่งไลฟ์สดหรือเปล่านะครับ อาจจะอยู่ได้ไม่หลายวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดดอกไม้โดยเฉพาะกิจ เพราะว่าอ่า โอเอซิสที่สีเขียวๆไม่มีนะครับ ก็ได้เป็นโอเอซิสที่สำหรับดอกไม้พลาสติก อืม อันนี้ก็คือดอกไม้นะครับ มีดอกไม้และมีใบไม้นะครับ ลองดูก่อนนะครับว่าจะจัดออกมาแนวไหนนะครับ แล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ เคยติดตามคลิปของโอ๊ตนะครับ ที่โอ๊ตได้ทำการจัดดอกไม้แบบโมเดิร์นเนาะโดยการใช้โหลนี้นะครับ โหลแก้วที่เป็นโหลสำหรับใส่พวกเครื่องดื่มนะครับ ที่เป็นแบบ โบราณนะคะ เป็นแบบแม่น้ำชาเขียวน้ำ ใบบัวบก น้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะพร้าวต่างๆ จะใส่โหลนี้ในโบราณนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังใส่อยู่นะครับ ก็จะใช้โหลนี้ใส่นะครับ ก็ตักง่ายดีนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็จุน้ำดื่มได้อ่าน้ำได้ปริมาณมากๆได้นะครับ โอ้ก็เลยจะใช้โหลนี้นะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามัน มันจะเข้าได้หรือเปล่านะครับอ่าตอนแต่ตอนนี้โอ๊ตล้างมาแล้วนะครับ ก็อืมจะทำให้มันสะอาดนะครับ ก็จะเช็ดให้มันแห้งด้วยนะครับ แล้วก็เช็ดให้มันแห้ง อ่าเพราะว่าถ้าเป็นถ้าน้ำอยู่กลัวว่า ถ้าไอตัวนี้มันไม่ใช่โอ้มันจะเป็นสนิม ถ้ามันไม่ใช่เงินแท้ครับ อาจจะมีส่วนผสมของเหล็กนี่ครับ อ่าก็ นี่นะครับเชิงเทียนทำไมต้องใส่ในโหลครับเพราะว่าหนึ่งก็ได้ความโมเดิร์นนะครับ แล้วสองก็คือนะครับอุ๊ยพอดีเลยนะครับ แหมพอดีพอดีเลยนะครับโห ทำไมต้องใส่ในโหลด้วยครับเพราะว่านะครับเวลาเราจุดเทียนตรงนี้ลมก็จะไม่ พัดมาเหมือนมันก็จะปกป้องให้เทียนนะครับ มันอยู่ในกรอบนี้นะครับแล้วคุณสมบัติพิเศษของแก้วนะครับมันล้างออกนะครับเมื่อกี้นะครับมันก็มีตะไคร่น้ำเยอะเลยทีเดียวแต่ก็ล้างอ่าล้างอ่าล้างจานน้ำยาล้างจานปกตินะครับมันออกหมดเลยนะครับคือโอ๊ตก็จัดดอกไม้ด้วยอันนี้บ่อยๆนะครับโอ๊ตชอบนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่ามันล็อกลงตัวอยู่ในนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าดอกไม้เหี่ยวๆมันจะร่วงลงนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ จะใช้อะไรบ้างนะครับตอนนี้โอ๊ตก็ไม่มีแล้วนะครับจะไม่มีอ่าตัว เอลิโพสอ่ะไม่ใช่ <laughs> Oasis แล้วนะครับ โอ๊ตคิดว่าโอ๊ตก็จะปักเรียงนะครับ ถุงพลาสติกนะครับที่ได้มาจากร้านค้าเมื่อกี้นะครับโอ๊ตก็จะใช้เอ่อใส่ขยะนะครับ อ่าก็จะเอาใช้ใส่ขยะ ก็จะได้ไม่แบบ รกนะครับจะไม่ได้ตกเกลื่อนกลาดในห้องนะครับ ระเบียงอ่าโอเค จริงๆถ้ามี Oasis มันจะดีกว่านี้นะครับเลิศกว่านี้ แต่ งานนี้นะครับก็จะเป็นดอกไม้สีขาวนะครับ โอ้โหมันก็แอบเหี่ยวด้วยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ มัวแว้นนะครับในช่องต่างๆ YouTube เนาะ อืม จะทำยังไงให้มันดูมีใบไม้แล้วก็ดอกไม้ด้วยเนาะ คิดก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ได้คิดมาก่อนเลยนะครับก็กะว่าจะมาทำสดๆเลยนะครับ จริงๆโอ๊ตจะทำตอนไลฟ์สดด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าโอ๊ตกลัวเกรงว่าจะอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ไม่ทันนะครับก็ อยากจะโฟกัส เวลา เอฟ ซี มาคอมเมนต์นะครับ ถ้าเราใช้ใบไม้มันก็จะแลดูแบบว่า แย่งซีนของตัวโค้งงอตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าโอ๊ตก็จะใช้วิธีการแบบว่า อ๋อนึกออกเดี๋ยวลองดูนะครับก็วางดอกไม้ลงไปเลยนะครับแล้วก็หาใบไม้แซมนะครับ นี่แต่มันก็จะไม่เห็นฐานของเชิงเทียนนะครับ เราก็จะ คือเน้นตอนไลฟ์สดแล้วก็จะเห็นดอกไม้อย่างนี้ดีไหมครับอ่าสวยนะครับก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็จุดเทียนตอนไลฟ์สดนะครับ ประมาณนี้เนาะเพราะว่ากะว่าจะไลฟ์สดสักกี่ทุ่มดีนะครับวันนี้นะครับ ก็เมื่อกี้อ่าพี่โจปกรณ์กะบอกว่าจะขึ้นประมาณห้าโมงหกโมงหรือเปล่านะครับ เช็คก่อนว่าขึ้นไลฟ์หรือยังนะครับ เดี๋ยวจะได้รีบทำเวลานะครับว่าถ้าขึ้นไลฟ์นะครับโอ๊ตก็จะรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับ ช่องพี่เสือพาไปปกรณ์ภักดีธรรม ขึ้นไลฟ์สดอยู่นะครับอ๋อโอ๊ตไปช้า ขึ้นมาแล้วสิบเก้านาทีนะครับ ขึ้นมาแล้วสิบเก้านาที แล้วก็ยอดวิวอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบสามวิวนะครับ อืมครับก็ขออนุญาตพอสไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคอมเมนต์คลิปแป๊บนึง โอเคครับ มาต่อกันเลยนะครับ เพราะว่านะครับติดการเป็นแอดมินนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องพี่โจก็ทักทาย เอฟ ซี จนหมดแล้วก็ได้ดันตัวช่องตัวตัวเลขด้วยนะครับ และทักทาย เอฟ ซี ที่เรารู้จักกันทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก่อน แล้วเดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงนะครับ ทะลุจุดเดือดไป หนึ่งพัน วิวแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ที่มาแรงนะครับในยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่องนี้อยู่ แต่ว่าปิดไว้ก่อนนะครับ ก็ปิดเสียงไว้ก่อน แล้วก็ตอนนี้เรามาจัดดอกไม้ต่อก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับ เพราะไม่งั้นนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะขึ้นต่อพี่โจปกรณ์เลยนะครับ คือถ้าไม่งั้นนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่จัดเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินนะครับ มืดไปหมดเลยทีเดียวนะครับอ่ะตอนนี้โอ๊ตในในในเมื่อมันไม่มีไม่สามารถจะใช้น้ำได้นะครับ เพราะโอ๊ตกลัวว่าไอตัวนี้มันจะขึ้นสนิมนะครับ ก็เลยต้องใช้แบบนี้วิธีการแบบนี้นะครับก็หลังจากโหลดคลิปนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นพรีเมียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ๊ตอาจจะขึ้นไลฟ์สดนะครับ ก่อนช่องใหญ่ๆจะขึ้นนะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วโดยโดยส่วนมากแล้วช่องใหญ่ๆจะขึ้นที่เวลาประมาณสามทุ่มนะครับสองประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มก็ยังขึ้นอาจจะยังไม่ชนกันนะครับจริงๆแค่ดอกไม้ก็ไม่ต้องใช้ใบไม้ก็น่าจะได้อยู่นะครับอ่าโอก็เหมือนกับว่าคือดอกไม้มันเยอะนะครับโอก็จะใช้วิธีการแบบอ่ามีแต่ดอกไม้นะคะเปล่าๆแล้วพรุ่งนี้ก็จะเอาไปลอยน้ำเหมือนกับว่าโอจะมีอ่าโถอย่างหนึ่งนะคะที่สำหรับลอยดอกไม้นะคะเป็นการจัดดอกไม้แบบว่า forest อืมที่แบบว่าสามารถเรียงใบไว้ในน้ำได้นะครับนั่นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับรอบทิศเนาะแบบนี้แล้วก็คืนนี้มันก็อาจจะสวยงามนะครับไม่เคยจัดแบบนี้มาก่อนนะครับครั้งแรกนะครับก็ส่วนที่เหลือๆเยอะมากตรงนี้นะครับก็จะเอาไปใส่ใจกันในแนวอื่นนะครับก็อาจจะไม่ดูก่อนว่าจะทำมีเวลาทำคลิปหรือเปล่านะครับอ่า ก็จะทำให้มันเต็มก็วางธรรมดาธรรมดาแบบโดยรอบนะครับ คือแบบนี้เหมาะสำหรับงานวันเกิดนะครับ การจัดดอกไม้นี้เหมาะนะคะ แบบนี้เหมาะกับงานวันเกิด งานสังสรรค์ปาร์ตี้นะครับ ใต้แสงเทียนหรือว่างานขอแต่งงานแบบนี้นะครับ <laughs> พิธีแบบมอบแหวนเซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับ ใต้แสงเทียนนะครับ แต่ว่าหรือว่าสามารถนำไปจัดร้านจัดบ้านของตัวเองได้นะครับ ใคร เอฟ ซี ท่านไหนที่มีร้านนะครับ หรือว่าต้องการ ความโรแมนติกนะครับ ก็สามารถนำไอเดียนี้นะครับ ไปจัดได้นะครับ หรือว่าสามารถประยุกต์ใช้น้ำนะครับ แล้วก็ใช้ หรือว่าใช้ โอเอซิส สีเขียวนะครับ แต่ว่า รอบนี้นะครับ โอใช้ซื้อ ซื้อมาผิดนะครับ อ่า ก็จะเต็มๆแบบนี้นะครับเนาะ ดอกไม้มีเยอะไม่ ไม่ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่า ก็ใส่เยอะๆไปก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเยอะเกินนะครับ ถ้าเยอะเกินมันก็แลดูเหมือนแบบ อึดอัดนะครับ แล้วก็มันไม่โมเดิร์นนะครับ ก็ใส่ให้ อ่า พอดี พอดีพอดีนะครับ หรือว่าแล้วแต่ใจชอบเลยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เทียนนี้มันก็จะไม่ดับเวลามีลมพัดแรงๆนะครับ หนึ่ง และสองตัว อ่า ขี้เทียนใช่ไหมครับ ที่ไหลลงมาก็ อ่า สามารถหยดลงที่ดอกไม้ได้นะครับ ก็ลดอันตรายลงไปนะครับ ก็สมมติว่าเราวางที่โต๊ะนะครับ หรือว่าไม่มีอะไรรอง มันก็จะสามารถแบบทำให้โต๊ะเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ protect หรือว่าปกป้องอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการป้องกัน นะครับ อย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ส่วนดอกไม้ที่เหลือนะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปหา ที่จัดอะไรอย่างอื่นนะครับ ก็สนุกสนุกนะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวมาลอง เออ มาลองดูว่าถ้าจุดเทียนจะเป็นเช่นไรนะครับ อ่ะ มันจะตื่นเต้นนะครับ แล้วก็อ่ะลองดูนะครับ ลองเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ๊ตก็โมฆะนะครับ ไม่ได้ใช้ตรงนี้นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะแลดูแย่งซีนนะครับ มันจะแลดูไม่ ขาวโพลนอย่างนี้เนาะ เออ ไม่เอาดีกว่า ไม่ใส่พอละแค่นี้ละ ประมาณนี้นะครับ อืม ก็ทำความสะอาดไปเลยในตัวเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วนะครับ การจัดโต๊ะนี้ก็สามารถโต๊ะนี้นะครับ ก็สามารถเอาผ้า มาแบบ สวยๆนะครับ มาวางนะครับ แล้วก็ทำให้มันโรแมนติกได้นะครับ แล้วก็นะครับ มันก็จะเหมาะกับบรรยากาศนะครับ ก็อาจจะเป็นผ้าสีขาวด้วยกัน หรือว่าเป็นผ้าสีโดดเด่นไปเลยนะครับ สมมติว่าเป็นสีแดง ตัวนี้มันก็จะได้เห็นชัดนะครับ แล้วเมื่อกี้นะครับ ถุงจำได้ไหมครับ ถุงพลาสติกที่ซื้อมานะครับ ก็ใส่ขยะได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราลองมาจุดเทียนดูนะครับ แม่โอ๊ตก็จะต้องไม่ตะโกนลงมาจากข้างล่างนะครับ ว่าจุดเทียนทำไมนะครับ ก็หายห่วงนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคนี้หรือว่าไอเดียนี้นะครับนำไปใช้ได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ อยากจะใช้ไอเดียตรงนี้แล้วก็ตกแต่งที่บ้านนะครับ แล้วตรงนี้มันก็ จำกัดพื้นที่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในล็อกตรงนี้พอดีเลยนะครับ ถ้าดอกไม้มันเกิดเหี่ยวแห้งมานะครับ มันก็หล่นอยู่ในนี้แล้วก็สามารถนำ เอาไปทิ้งง่ายนะครับ แล้วก็ ข้อดีของตรงนี้นะครับไอขวดโหลนี้ก็สามารถล้างล้างละอาดล้างง่าย ล้างสะอาด เพราะว่าเราสามารถใช้มือของเราล้างได้อย่าง ทั้งหมดได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นแจกันบางทีมันล้างไม่สะอาดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีเลยเลยนะครับเนาะ ก็ถ้านะครับโอ๊ตอัดคลิปเป็นตัดต่อ แล้วก็มีเสียงเพลงสอดแทรกนะครับ รับรองว่าเลิศแน่นะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องล่ำล่ำลากันไปก่อนนะครับ จะได้ หา อะไรมาเพิ่มเติมให้มันสวยขึ้นหน้าปกนะครับ แล้วก็ มาพบมาเจอมาเจอกันใหม่กับโอ๊ตในไลฟ์สดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ติดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ด้วยนะครับ อย่าลืมชมโฆษณาจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ขอบคุณครับ